ของดีมีอยู่กับตัวครับศรีตรังครับโอ้โหดึงศอกกลับครับโชยแล้วครับ แม่เอ้าโดนศอกครับ ตรังครับ โอ้โหดู ได้ยินข่าวว่าศรีตรังศอกคม
แล้วดูยืนออกเป็นธรรมชาติมากแตกดีนักแลนะครับโอ้ทีมเลยครับ โอ้แล้วดูลูกทีบครับทีบเข้าหน้าหมดเลยนะครับแม็กซิม
โอ้ย ยิ่งยืดเยื้อไปนี่อันตรายครับนั่นแหละครับหมัดขวา
ใกล้นิดชิดหน่อยครับห่างไม่ได้แล้วอ้าว
ขยับเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ครับ
โดนหมัดครับฟันเข้าไปเต็มกรามเลยครับเดินแล้วคุณหมอรอเย็บพร้อมๆกันเอาเตะซ้ายเข้าหน้าละเลงเลือดนองเลือดจริงๆครับเอาโดนหมัดเข้า
โอ้โห ของดีมีอยู่กับตัวครับศรีตรังครับโอ้โหดึงศอกกลับครับโชยแล้วครับ แม่เอ้าโดนศอกครับ
ดูกางเกง hardcore ครับโอ้ย ไม่ไหวครับโอ้อันตรายครับ โอ้โห
ครับคู่นี้วันนี้ต้องบอกว่ามวยคุณภาพครับนี่ครับเจอขวาไปแล้วก็ก้นเตี้ยครับแม็กซิมบรานิส มีอาการเหมือนกันครับ ศรีตรังทำได้ก่อน แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพยายามจะฟันเพื่อเปิดบาดแผลครับแม็กซิมบรานิส ดึงศอกกลับครับลูกนี้ไม่โดน นี่ครับเจอศอกเฉือนครับมันก็เลยทำให้บาดแผลนี่เปิดกว้างขึ้นอีก นี่ครับวินาทีที่กรรมการต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งครับเพราะว่าเลือดนี่โอ้โหออกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ท้ายสุดครับชกต่อไม่ได้ครับ โอ้โหดู ได้ยินข่าวว่าศรีตรังศอกคม
แล้วดูยืนออกเป็นธรรมชาติมากแตกดีนักแลนะครับโอ้ทีมเลยครับ โอ้แล้วดูลูกทีบครับทีบเข้าหน้าหมดเลยนะครับแม็กซิม
โอ้ย ยิ่งยืดเยื้อไปนี่อันตรายครับนั่นแหละครับหมัดขวา
ใกล้นิดชิดหน่อยครับห่างไม่ได้แล้วอ้าว
ขยับเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ครับ
โดนหมัดครับฟันเข้าไปเต็มกรามเลยครับเดินแล้วคุณหมอรอเย็บพร้อมๆกันเอาเตะซ้ายเข้าหน้าละเลงเลือดนองเลือดจริงๆครับเอาโดนหมัดเข้า
โอ้โห ของดีมีอยู่กับตัวครับศรีตรังครับโอ้โหดึงศอกกลับครับโชยแล้วครับ แม่เอ้าโดนศอกครับ
ดูกางเกง hardcore ครับโอ้ย ไม่ไหวครับโอ้อันตรายครับ โอ้โห
ครับคู่นี้วันนี้ต้องบอกว่ามวยคุณภาพครับนี่ครับเจอขวาไปแล้วก็ก้นเตี้ยครับแม็กซิมบรานิส มีอาการเหมือนกันครับ ศรีตรังทำได้ก่อน แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพยายามจะฟันเพื่อเปิดบาดแผลครับแม็กซิมบรานิส ดึงศอกกลับครับลูกนี้ไม่โดน นี่ครับเจอศอกเฉือนครับมันก็เลยทำให้บาดแผลนี่เปิดกว้างขึ้นอีก นี่ครับวินาทีที่กรรมการต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งครับเพราะว่าเลือดนี่โอ้โหออกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ท้ายสุดครับชกต่อไม่ได้ครับก่อน แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพยายามจะฟันเพื่อเปิดบาดแผลครับแม็กซิมบรานิส ดึงศอกกลับครับลูกนี้ไม่โดน นี่ครับเจอศอกเฉือนครับมันก็เลยทำให้บาดแผลนี่เปิดกว้างขึ้นอีก นี่ครับวินาทีที่กรรมการต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งครับเพราะว่าเลือดนี่โอ้โหออกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ท้ายสุดครับชกต่อไม่ได้ครับ